สวัสดีกลับมาพบกับ Car Modification ช่องสำหรับคนรักรถที่หลงใหลในพลัง ความสวยงามและการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ถ้าเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกระบะระดับตำนาน ที่ทั้งแข็งแกร่งทนทานและถูกยกย่องทั่วโลกใช่แล้วครับนั่นก็คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Hilux เป็นชื่อที่อยู่คู่ถนนและเส้นทางวิบากมาหลายทศวรรษ เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเจอทะเลทรายภูเขาหรือเมืองใหญ่ Hilux ก็ผ่านมาหมดแต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าไม่ได้แค่รักษามาตรฐานเดิมแต่ยังยกระดับกระบะให้ก้าวสู่ยุคใหม่ด้วยดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทันสมัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงดุดัน ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดและเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรงและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ซุ้มล้อถูกออกแบบให้เด่นชัดล้ออัลลอยใหม่และยังมีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันโดยไม่เสียเอกลักษณ์ความบึกบึน ด้านเครื่องยนต์โตโยต้าจัดเต็มเหมือนเคยรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่อัปเกรดแรงบิดให้มากขึ้นตอบโจทย์งานหนักและเส้นทางชันได้สบาย แต่ไฮไลท์จริงๆ คือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องเบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ทั้งแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ถือว่าเหมาะกับยุคใหม่ที่ต้องการสมดุลระหว่างพลังและความคุ้มค่า ส่วนใครที่รอ Hilux ไฟฟ้าล้วนโตโยต้าเองก็มีการบอกใบ้ว่าอาจจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้ ระบบช่วงล่างและโครงสร้างตัวถังถูกพัฒนาใหม่บนแพลตฟอร์มล่าสุดของโตโยต้าทำให้การทรงตัวดีขึ้นขับนุ่มขึ้น และที่สำคัญคือความสามารถออฟโรดยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น Diff Lock อิเล็กทรอนิกส์โหมดการขับหลายรูปแบบระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน และช่วงล่างที่เสริมความแข็งแรง ระยะความสูงใต้ท้องรถก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนโตโยต้าให้ความสำคัญกับทั้งความทนทานและความหรูหรา คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ วัสดุภายในปรับใหม่ใช้หนังคุณภาพสูงในรุ่นท็อปแต่ก็ยังคงความทนทานไว้สำหรับรุ่นใช้งานจริง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดีขึ้นทำให้การเดินทางเงียบและสบายกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่ปล่อยให้ Hilux สองพันยี่สิบหก ขาดอะไรเลยมาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้มั่นใจได้ทุกเส้นทาง อีกหนึ่งความน่าสนใจคือ Hilux สองพันยี่สิบหก เปิดโอกาสให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ตามสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นชุดออฟโรดที่เสริมกันชน แผ่นกันกระแทกและยางออลเทอเรนหรือจะเลือกเป็นรุ่นหรูที่เน้นความสบายและเทคโนโลยีครบครันสำหรับสายแต่งรถ Hilux รุ่นนี้ถือว่าเป็นฐานที่ดีเยี่ยมในการ modify ต่อ ในส่วนการใช้งานจริงกระบะท้ายถูกออกแบบใหม่เพื่อให้บรรทุกสะดวกขึ้น จุดยึดของสัมภาระแข็งแรงขึ้นและยังมีปลั๊กไฟสำหรับเครื่องมือหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง น้ำหนักบรรทุกและกำลังลากจูงก็เพิ่มขึ้น ตอบโจทย์ทั้งงานและการท่องเที่ยว ดังนั้น Hilux สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความอึดผสานกับนวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตการทำงานและการผจญภัยโตโยต้าสามารถรักษาตำนานไว้ได้พร้อมทั้งก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจ และนี่ก็คือรีวิว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก แบบเจาะลึกคุณคิดเห็นอย่างไรกับดีไซน์ใหม่และเครื่องยนต์ไฮบริด คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Modification เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ